เลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเพื่อลดหย่อนภาษีอย่างไร ให้โดนใจให้คุ้มค่าให้ได้ประโยชน์สูงสุด ฟังคลิปนี้จบมีคำตอบ
เรื่องค่ะ
Tax Time นะ Tax Season หรือฤดูกาลภาษีนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงกำลังจะมองหาวิธีการลดหย่อนภาษีเกี่ยวกับกระบวนการและวิธีคิดนะ
ภาษีนะ
เพื่อที่ปีนี้เราจะสามารถมองหาผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ตอบโจทย์การวางแผนที่แนนว่าเนี่ยก็จะมีเรื่องของการวางแผนซื้อประกันหรือการวางแผนซื้อกองทุนรวมนะคะ
การเงินที่ดีได้ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปตัดสินใจนะว่าเราจะต้องซื้อหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ติดตามเนื้อหา อี พี เต็ม เทคนิคการซื้อลดหย่อนภาษีให้ได้สูงสุดประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลาดี สิบแปด นาฬิกา เป็นต้นไป อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดติดตามเนื้อหาสาระดีๆนะคะ